สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสาวจันเนาะสาวจันสาวจัน
จ้า สาวจันมาแล้วจ้าสาวจัน
เอิ้นสาวจันเนาะเอิ้นพี่จันมันเครียดเด้อ
มาบ่เครียดหรอกค่ะก็
เด้
เอิ้นได้เหมือนน่ะเอิ้นหยังก็เอิ้นว่าแต่อย่าเอิ้นหมา <laughs> โดนเราเด้เนาะโดนโดนโดนมากๆที่บ่มีไผมา
เออครับ ผมมีพยายามเนาะ
บ่มีไผมายาม
โอ้ยคิดฮอด FC ด้วยเนาะ
คิดฮอดค่ะ FC คิดฮอดบ่
เออ คือว่าความหันได้อยู่ว่าติครับ
ได้จ้า
อืม
ได้เลขนำบิลไฟ
เอาคือได้มาใส่คือบินไฟก็มีสุคน
มีอยู่บ้านนี้มื้อนั้นเลขออกมื้อเลขออกเนาะเขามาจ่ายบิลไฟเขาเจ้าพากันอยากหาเลข
ครับ
อยากหาเลขเลยไปหาเห็นหยังเลขอยู่ในบิลไฟข่อยนี่
อืม
ค่าไฟมัน743.32 สตางค์ เลขออกว่างหันล่ะ
อืมขึ้นมักบ่
ฮะ
ขึ้นมักบ่ครับ
เพิ่นมาบอก
มีคนบอกบ่เนี่ย
เออ
ในฝันบ่
เพิ่นว่าแม่นเลยเว้าเขาเจ้าว่าเสือนั้นไปหาหยากเฮ็ดหยังเลขอยู่บิลไฟบอกผู้ใดว่าเลขอยู่บิลไฟ
อืม
ไอ้นู่เลยว่าถูกบ่บอกไอ้นู่ว่านี่เลขอยู่บิลไฟ บ่บอกว่าผู้ใดว่าบอกว่าฝันอีหยังบ่บอก
อ๋อคือ อืม
แต่ว่าบอกว่าเลขอยู่บิลไฟเด้อ
คือความหมายอันพี่จันนี่ฝันว่าเขาบอกว่าไปหาหยังเด็ก
เออ
ให้ซื้ออยู่เป็นไฟนั่นเขาบอกสิโอ
แม่นจ้ะแม่น้
แต่มาบอกหมู่เดี๋ยวบ่ได้บอกว่าฝันว่าหยัง
ฝันบ่บอก
บ
ว่าฝันว่าหยั่งบอกไอ้นู่นะไอ้นู่บอกอยู่เนอกมือนั่นเนาะเลขอยู่บิลไฟเนี่ยเลข 32พอเลขออก
อืม
เลขออกไอ้นู่เลยว่าถือบ่บึงถือบ่วะนะ เลยว่าบ่ เลยว่าบ่ได้ซื้อบ่ซื้อ้
โอ มีแต่บอกแม่ปันซื่อ
บอกบ่ได้บอกผู้ใดว่ากับของฝันบ่ฝัน
แต่ว่าบอกแต่ว่าซื้อได้เด้อบินอยู่บินไฟน่ะ
จ้ะ จ้ะ เลขอยู่บิลไฟเด้อ
ครับผม
บานนี้มันเลยออกลาง
อืม
มันก็ออกลาง32วันนี้ก็ฝันแล้ว
ฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
อ้าวฝันดีคือเก่า
ตีเอาเด้อ
ครับผม
บ่ ฝันรอบนี้สาวจันสิฝันอยู่เรื่องเดียวเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้มื้อนั้นวันพระ ฝันเห็นพ่อใหญ่เฒ่าเฮาพ่อใหญ่สุทธี
ครับ
เพิ่นก็หมดแล้วล่ะ เพิ่นมาเพิ่นนั่งอยู่มาเพิ่นนั่งอยู่อั่นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ไม้ยาวๆแล้วก็มีลูกน้องผู้หนึ่งผู้ชาย รูปร่าง ผิวดำ นั่งอยู่ข้างเพิ่น เพิ่นเลยยกมือไหว้เพิ่นเพิ่นเลยเอาไม้อันคันเท้าเพิ่นน่ะเคาะหัวสามเทื่อ แล้วเพิ่นก็เลยเป่าหัวให้ ขนคิงลุกฝันมื้อนั้นมันเป็นวันพระฝันตอนเช้า ขนคิงเลยลุกยาวเลย แบบนี้บ่เคยฝันเห็นเพิ่นแต่เพิ่นหมดไปแม่นบ่จังหวะที่ว่าเจ้าของก็ยากลำบากหลายสิ่งหลายอย่าง นั่นล่ะพอฝันอันนี้ไปแล้ว มันมีผู้ชายอีกผู้หนึ่ง ถอดกางเกงสิคลุมปั๊ม แล้วเป็นคือจังโรงพยาบาลเลยว่าเห็นบ่นั่นกล้องวงจรน่ะ มันเอาอัน ของลับมันออกมาแล้วมันยังบ่ได้เฮาเด้บ่ได้กันแต่ฝันเห็น เลยว่าสิตีเป็นเลขอีหยังน้อนั่ง เขาเจ้าเลยผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะ
ครับ
ไม้ก็เป็นหนึ่งเคาะหัวอยู่สามเทื่อ
อืม อืม
มันสิเป็นหยังก็บ่รู้ให้มันตีมาว่าจั่งซี้เนาะฝันนี่ไปแบบฝันเห็นพ่อใหญ่เฒ่า
อืม
นั่นล่ะ
พ่อใหญ่เราเสียอายุเท่าไหร่ครับ
พ่อใหญ่เสียอายุ90เท่าใดวะ โอ้จำ อายุเพิ่น98บ่หรือเท่าใดเนี่ย ประมาณ90นี่ล่ะ
มาทำ
ต้อง
ไปทำ
ไม้เคาะหัว หัวก็เก้าอยู่แล้วแหมสตีเนาะผู้เฒ่าก็เก้าสามเทื่อก็93อันนั้นก็993
ไอ้993ที่มัน
ผู้เฒ่าเป็นเก้า เพิ่นเคาะหัวสามเทื่อเป่าหัวสามเทื่อ
หัวส่วนใหญ่เขาอยู่ตีห้าว่าตีห้ากับหก
จัก อาจารย์นู่หัวเป็นหยัง
หัวก็เป็นเก้าตัวหัว
เจ้หัวหาเก้าเนาะ
เออ
เอา993เนาะ
จ้า
ตาม
ตามนี่ล่ะ
ตามสาวจันทร์เพิ่นว่าเนี่ยละ993อันของลับเขาเด้
ของลับ
ตะเก้าเห็นของลับตีเป็นตัวไหนตะเก้า
สุเทื่อพ่อใหญ่แหล่เพิ่นสิตีให้เป็นห้าเป็นหกของลับ
หัวเก้าก็ได้หกก็ได้
เพิ่นสิตีเป็นห้าเป็นหกไหมจ้ะ
อืม
พ่อใหญ่แหล่ตีให้เนาะ
อืมบางทีหาหกเนาะ ของลับเนาะ
แม่นจ้ะ บ่ได้เด้รอบนี้เขาอันถอดผ้าใส่เขาคุ้มเขาสิคุ้มเอาสาวจันทร์กับฝันอยู่ฝันกินอยู่พ่อปานนี้ล่ะ
ที่เป็น56ว่าซั่นกะ
จ้ะ ต้องเป็นเซียนเลขไปตีเอาจ้ะต้องไปตีกันเอา
เจ้อืม ตีซอยกันเนาะ
จ้ะตีซอยกันเอา
อืม
แต่ว่าฝันแบบนี้ฝันแบบนี้ฝันมื้อวันพระ
อืมของลับตีซอยกันเด้อพี่น้อง ของลับของลับผู้ชายเนาะ
ของ จ้ะของรับผู้ชาย
ของลับผู้ชายเคยตี56เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะตีเป็นห้าเป็นหกนี่ล่ะตี56นี่ล่ะค่ะมันตอนนั้นมันก็ออก56เนี่ยตอนนั้นก็ฝันนะ
อืม อืม ตัดให้ก็ตัด93แล้วก็63กลับหัวนำ
จ้ะ จ้ะกลับหัวจ้ะมีซ้ำนี่ล่ะค่ะเลขอ่ะอยู่ที่ตีเอาเด้อ
ตามนั้นน่ะเนาะ เอานะครับตีซอยกันตีซอยกัน
ตี จ้ะตีซอยกัน
ครับ ความฝันของสาวจันทร์เพิ่นเด้อนะครับเพิ่นฝันเป็นพ่อใหญ่เฒ่า มาขอหัวให้สามเที่ยนะครับเพิ่นว่า หัวกับเก้านะครับพ่อใหญ่เฒ่ากับเก้าขอสามเที่ยก็เป็น3 993นะครับเพิ่นตีให้สามตัว
ตอนนั้นมันออก77อะไรอย่างก็779เห็นว่าวันนี้993สิ
อืม ครับ ครับบ้านนี้เพิ่นว่าของลับผู้ชายเคยตี56ว่าซั่นผู้ใดตีจังไดก็ลองตีใส่กันคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ ส่วนหมอเลยได้ตัดให้93กับ63กับหัวพร้อมนะครับเป็น93 63ก็เป็นแนวทางของสาวจันทร์ในวันนี้เด้อนะครับหมดก่อนเพิ่นฝันว่ามีคนมาบอก ว่าหาหยังเลขซื้ออยู่บิลไฟนั่นนะครับ เพิ่นก็ได้บอกคนอยู่นำกันพี่น้องอยู่นำกันนี่ว่าซื้ออยู่บิลไฟข่อยน่ะแต่ว่าเราบ่ได้บอกความฝันนะครับ ก็ออกอีหลี23เนาะ
แม่นค่ะ ออก
โอ้
223เลขเป็นเลขลาง ออกเลขลาง
ออกเรียงสร้างซ้ำเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ใครโชคให้มานำสาวจันทร์เด้อนะครับผู้ใดอยากตำหุ่งแซ่บๆไปกินแซ่บๆกาแฟนะครับก็ไปเวียนเด้อนะครับหนาน้ำไม้เฮานี่ล่ะนะครับ
จ้ะ จ้า
น้ำไม้ข้าวหมกแก้วนะครับมีแต่ของแซ่บๆแม่ค้าก็อัธยาศัยดี
จ้า
เพิ่นก็
ดีแน่บ้านแน่บัดนี้
วันนี้ได้มาเด้อ
<laughs> โซโลเซเลแน่
เอาเอกลักษณ์ด้วย
แม่นว่าเขามีเอกลักษณ์ของเขา
เอกลักษณ์หมอรวยกันเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดตลกตลกเสียล่ะ
อัน
ผู้ใดสิว่าได้ก็ช่างนั่นน่ะ
แม่นแม่นอันเฮ็ดงานหลายอย่างเด้เดี๋ยวนี้รับงานหลายอย่าง บ่ได้ขายแต่ตำบักหุ่งนะ
ครับผม
ติดกล้องติด
โอ้มีติดประกอบวงจรปิดพร้อม
อีหยังก็ติด แม่นค่ะติดเครื่องทำน้ำอุ่นติดกล้องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าล้างถังเฮ็ดหมดซุแนวที่เป็นเงินตอนนี้เงินมันหายาก
หาอย่างเนาะ
แม่นหายากอีหลี
เอานะครับคนสนใจติดต่อกัน
ค่ะ
ค่อยๆว่ากันเนาะทั้งมาหนาวล้านนี่แหละนะครับ
จ้ะทักมาหาอาจารย์รวยก็ได้
ครับผมนะครับเดี๋ยวสิติดต่อให้
จ้ะ
สำหรับแนวทางที่เพิ่นให้แล้วนะครับ หมดก่อนเสียดายบ่ได้มาสัมภาษณ์เนาะต้นฝันเนาะเหมือนมาเนาะ
บ่ค่ะพอดีอันมื้อนั้นยามมื้อเช้าแล้วตื่นมาแล้วบิลไฟมา แล้วมันคือจั่งในความฝัน มีเส้นจั่งหนึ่งบ่มีไผเชื่อเขาเจ้าก็ว่าเว้าไปคนกับคนก็ว่าผีบ้าเนาะ
ครับ
คบแต่ผีบ้าหลายก็สิบ้าไปจั่งซั้นนะเขาเจ้าก็ว่าบ้าๆบอๆบ่เชื่อ
ครับเอา
เพิ่นเลยว่าเลขอัน อย่าไปหายากอย่าไปหาวุ่นวาย เลขมันอยู่บิลไฟบิลไฟยังไดมันบ่ทันได้มายามมื้อเช้ามาสวยๆมาเขาเลยเอาบิลไฟมาให้มัน743.32
เนาะตรงๆเนาะ
เพิ่นเลยว่าเลขอยู่บิลไฟนั่นล่ะนะ
เสียดาย แล้วจุดเลย
เลยว่ายายนูเลขอยู่บิลไฟไปหากันหาเลขเฮ็ดหยังเลขอยู่บิลไฟ เนี่ยบิลไฟข่อยอ่ะ32ก็บอกอยู่32
เสียดายเนาะ มือหมอรวยมากเพิ่นบ่ฝันมื้อนะครับเลยบ่ได้มาฝากนะครับ
แม่นค่ะ แม่นเดี๋ยว
เอาวันนี้ได้ฮักเพิ่นเอิ้นเอาเลยเพิ่นนี่
เอิ้นเอาค่ะเอิ้นมาหาเลยล่ะมื้อนี้
เพิ่น เอิ้นมาหาเอิ้นมาเอาแสดงว่าโชคสิเข้าแล้วเด้อนะครับ
โจกเข้าแล้ว
ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ
โดนแล้ว โดนแล้ว
โดนแล้วบ่ได้ แบ่งปันเนาะวันนี้ก็แบ่งปัน
แม่นค่ะถึงบ่ได้ฝันแม่นค่ะ
เอานะครับวันนี้เพิ่นเอิ้นเอาเลยแสดงว่ามีโชคแล้วเฮานะครับ คือฝันว่าพ่อใหญ่เฒ่าอายุเพิ่น93ปีเด้อนะครับเพิ่นว่าผู้เฒ่าได้เคาะหัว3เที่ย ก็เลยตี993นะครับแล้วเฮาสิตีไปได้เฮาก็ลอง วิเคราะห์มาตีซอยกันนะครับแล้วพอดีจากพ่อใหญ่ก็ไปเห็นห้องรับเขา
แม่นค่ะ
อยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลค่ะเป็นคือจังลานจอดรถเป็นคือจังลานจอดรถเขาสิคุ้มปั๊มสาวจันทร์มันถอดผ้าออกแล้วเลยว่าสิมาปั๊มจังได
เห็น
สิมาปั๊มจั่งใด อันบ่เห็นแต่กล้องวงจรอยู่หั่น
อยู่โรงพยาบาลเนาะ
จ้ะ อยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะ
ไอ้ตีดีๆ 59 56 เขาก็ตี 59 ได้เด้อนะครับ
จ้ะ
เพราะว่ากลับหัวเนาะ เอา แต่ว่าหมอรวยตั้งให้ 93 63 เด้อนะครับ ผู้ใดจะตีจังใดก็ทักทายเข้ามา ตีซอยกัน เพราะว่าสาวจันทร์นี่เพิ่นตีบ่เก่งนะครับเด้อนะครับ หมอรวยก็ตีบ่เก่งคือกัน เฮาต้องปรึกษาหารือกันเด้ ตัวใดมันสิดี ตัวใดมันสิออก ทักเข้ามาให้พี่ให้น้องเพิ่นได้นำผู้ตีเก่งนะครับ เอา สำหรับแม่จันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่แบ่งปัน
ขอบคุณจ้า
ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งก็มาเด้อนะครับ ปลาเผาก็มี
เออ มีค่ะ มีเป็นบางมื้อ
มีบางมื้อเนาะ <laughs> นี่แม่ค้าคนสวยมานำอีกผู้หนึ่งครับ เพิ่นฝันดีบ่ อีถามมันด้วยนะ แม่ค้าคนสวยนะ
เออ
ฝันดีบ่ครับ ฝันดีบ่
ฝันดี
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะคอยตามแนวทางคุณต่อนะครับเนอะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ